สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะ อยู่กับผม Small นะครับ คลิปนี้เดี๋ยวเราจะมาจัดอันดับนักดาบกันบ้างดีกว่านะ นักดาบในเกม League of Legends เนี่ยก็มีอยู่ประมาณนึงนะฮะ อาจจะไม่ได้เยอะมาก แต่ว่าเราจะมาพูดกันถึงนักดาบดีกว่า นักดาบเนี่ยผมว่าเป็นแชมเปี้ยนที่ ทุกตัวเนี่ยต้องมี skill play ค่อนข้างสูงนะในการจะเล่นแชมเปี้ยนพวกเนี่ยมันเป็นแชมเปี้ยนที่ต้องแบบ ใช้ความ ช่ำชองพอสมควรนะฮะในการจะเล่นแชมเปี้ยนพวกนี้ โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าว่ามันมีตัวอะไรกันบ้างนะฮะ Fiora นะฮะ Fiora เนี่ยก็เป็นแชมเปี้ยน top lane นะ ตอนนี้ยังอยู่แค่ top lane อยู่นะฮะยังไม่มีใครวิปริตเอาไปเล่นที่ตำแหน่งอื่นนะฮะ Fiora เนี่ยก็ถือว่าเป็น นักดาบตัวหนึ่งเลยที่มีความสามารถ ในการ ยืนเลนค่อนข้างสูงนะฮะเป็นตัวที่ยากที่จะต่อกรมากเลย ถ้าตัวที่จะต่อกรได้เนี่ยน่าจะมีแค่ไม่กี่ตัวนะอาจจะเป็นแจ็คเลเนกตันอะไรเงี้ยแต่ว่าส่วนใหญ่เนี่ยผมว่านะมันก็เป็น เป็นเลนใช้ฝีมือในการสู้กันนะโอเคบางทีอาจจะเจอตัวเคาน์เตอร์แต่ว่าถ้าสมมุติเรารู้วิธีสู้เนี่ยผมว่ามันสามารถสู้ได้นะโดยการเอาเพื่อนมาช่วยเราก็ได้หรือว่าการ ออกไอเทมแก้ทางก็ได้นะมันก็สามารถช่วยให้เรายืนเลนได้ถึงแม้ว่าเราจะเจอตัวแพ้เลนก็ตามนะฮะ Fiora เนี่ย skill ที่เด็ดของเขาเลยเนี่ยคือ skill W ของเขานะฮะเป็นการบล็อก damage ที่เข้ามากระทำใส่เขาตอนนั้นนะแล้วก็แทงดาบออกไปนะถ้าโดนศัตรูเนี่ยก็จะติดสถานะ stun นะหรือก็ slow นะซึ่งมันเป็นอะไรที่ดีมากๆในการยืนเลนนะมันสามารถบล็อก damage ได้ครั้งหนึ่งเลยแล้วถ้า เราเจอผู้เล่นที่แบบเก่งๆเนี่ย เขาแบบแทบจะกันได้ทุกอย่างเลยนะแบบไม่พลาดเลยนะในการที่จะกัน skill ซึ่งมันกันได้ดีมากๆนะฮะแล้วก็อีก skill หนึ่งที่เป็นทีเด็ดของเขาเลยนั่นก็คือ ulti ของเขานะฮะ ulti ของเขานะจะสร้างกรอบขึ้นมาสี่กรอบนะแล้วถ้า Fiora ตีทั้งสี่กรอบนั้นแตกเนี่ย Fiora ก็จะได้พื้นที่เป็นวงกว้างนะในการทำให้ heal ตัวเองและเพื่อนร่วมทีมนะซึ่งมันดีมากๆในการยืนเลนหรือว่าใน teamfight นะฮะ Fiora เนี่ยก็มีความสามารถในการแยกด่านนะเป็นตัวที่แยกด่านได้โหดมากแล้วก็เป็นตัวที่ ยากมากที่จะไปหนึ่งหนึ่งกับเขาในช่วงกลางเกมหรือว่า late game เนี่ยนะฮะมันยากมากจริงๆเพราะว่า Fiora เนี่ยมีความสามารถในการ heal ตัวเองที่เยอะมากๆนะใครที่จะไปฆ่าเขาเนี่ยผมแนะนำนะต้องมีตัด heal นะฮะ Riven นะฮะ Riven เนี่ยก็เป็นนักดาบอีกตัวหนึ่งเลยนะฮะเป็นคู่ปรับของ Fiora เลยก็ว่าได้นะผมเจอ matchup คู่นี้บ่อยมากๆเลยนะ Riven กับ Fiora นะก็เป็น matchup ที่ใช้ mechanic สู้กันนะใช้ฝีมือในการสู้กันนะจริงๆผมไม่ ไม่รู้ว่าตัวอะไรมันเคาน์เตอร์ตัวอะไรนะ ไปถามเพื่อนที่เล่น top lane เนี่ย เพื่อนก็บอกว่ามันเป็น matchup mechanic นะ ใช้ฝีมือในการสู้กันเสียมากกว่านะ ก็ Fiora เนี่ยก็เป็นตัวที่เน้น skill play ที่สูงมากๆเลยนะฮะ เพราะว่าในการ skill ของเขาในการทำจังหวะของเขาเนี่ยมีการเล่นท่าค่อนข้างเยอะนะ flash ulti อะไรโบบาโบบามันนะมันเป็นตัวที่มี skill ที่แบบหลายจังหวะแล้วก็มีท่าค่อนข้างเยอะนะ เราสามารถเล่นคู่กับแฟดได้ในการเข้าไปเปิดจังหวะนะ ตันสี่ตันห้าอะไรอย่างนี้นะก็ทำได้แล้วก็ ulti ของเขานะก็มี damage เป็น ระยะไกลนะแล้วก็เป็นวงกว้างด้วยนะฮะซึ่งมี damage ที่รุนแรงมากๆนะ Riven เนี่ยก็จะเก่งในเลนอยู่พอสมควรนะแต่ว่าเรื่องของการ split push เนี่ยอาจจะไม่ดีเท่า Fiora นะแต่ว่ามีความเอาตัวรอดที่ดีมากๆ แล้วก็มีเกราะ ที่เยอะมากๆนะเกราะในการ skill ของ skill E เขาเนี่ยจะได้เกราะมาซึ่งถ้าเรามี cooldown ลด cooldown สัก สี่สิบ หรือว่า สี่สิบห้า เนี่ย skill นี้จะใช้ได้บ่อยมากๆ ซึ่งมันดีมากๆในการหนีในการเอาตัวรอดหรือว่าในการสู้กัน หนึ่งหนึ่ง เนี่ยนะแล้วยิ่ง combo กับ item อย่าง Death's Dance เนี่ยก็จะทำให้ Riven เนี่ยถึกมากๆนะฮะก็เป็นแชมเปี้ยนที่ น้อยนะฮะที่จะมีคนที่เล่นเก่งๆนะผมยังไม่เคยเจอเลยคนที่เล่น Riven เก่งๆจริงๆเนี่ยนะแต่ว่าถ้าใครเล่นได้เนี่ยผมก็ ขอให้ลองไปเล่นใน rank ดูนะเราจะรู้ว่ามันสุดยอดจริงๆสำหรับตัวนี้นะฮะ Tryndamere นะฮะก็เป็นนักดาบนะฮะดาบใหญ่ซึ่งมีความสามารถในการยืนเลนที่ดีในระดับหนึ่งเลยนะฮะแล้วก็เรื่องของการ split push เนี่ยผมบอกเลยว่า Tryndamere นี่คือบ้าพลังที่สุดแล้วในการ split push นะบางคนเล่นเนี่ยคือแบบ เหมือนทีมเล่นสี่คนนะฮะ Tryndamere เนี่ยคือแบบดันเลนอย่างเดียวเลยดันหัวระเบิดเลยเพราะว่า Tryndamere เนี่ยมันยากมากที่จะมีใครมาต่อต้านเขาได้ในเวลาเขา split push เนี่ยช่วงของกลางเกมแล้วเนี่ย เพราะว่าเขามี ulti นะฮะในการที่จะเป็นอมตะห้าวิ ซึ่งมันดีมากๆนะฮะแล้วก็ Tryndamere เนี่ยมี sustain ในตัวเองค่อนข้างสูงนะฮะเพราะฉะนั้นมันยากมากที่จะมีใครมาหนึ่งหนึ่งกับเขาได้เนี่ย นะเพราะฉะนั้นอาจจะต้องมาถึงสองคนสองคนนี่อาจจะน้อยไปด้วยในช่วงกลางเกมนะถ้า item เท่ากันเนี่ยอาจจะต้องสามเลยก็ว่าได้นะซึ่งมันทำให้ ถ้า Tryndamere split push ได้จริงๆนะมันจะทำให้ทีมของเขาเล่นง่ายมากๆเลยในการไปคุม object อย่างมังกรหรือว่า Baron เนี่ยมันจะทำ คุมง่ายมากๆเลยนะแต่ว่า Tryndamere ก็ต้องเป็น Tryndamere ที่แบบ มีฝีมือในระดับหนึ่งนะไม่ใช่ว่าแม่งตาย ศูนย์ห้า ศูนย์หก แล้วไป split push นะอย่างนั้น ใครก็หนึ่งหนึ่งกับเขาได้นะเพราะฉะนั้น Tryndamere เนี่ยช่วงต้นเกมเนี่ยอาจจะต้องกอบโกยฟาร์มให้ดี ซี เอส อย่าตกนะแล้วก็หลีกเลี่ยงการตายจะเป็นการดีที่สุดนะแล้วก็ กลางเกมเนี่ยก็ดันแม่งยาวๆไปเลยเพราะ Tryndamere เนี่ยเอาตัวมัน teamfight ไม่ค่อยเก่ง มันจะเก่งเฉพาะบาง teamfight ที่ทีมฝั่งตรงข้ามไม่มี ซี ซี ใส่เขาเลยเนี่ย Tryndamere จะเก่งมากคือแบบตีหัวแบะหมดทุกทุกตัว แต่ว่าถ้าเป็นทีมที่แบบมี ซี ซี ที่เยอะมากๆเนี่ย Tryndamere มันจะเข้าไปทำอะไรค่อนข้างลำบากนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเราจะเล่น Tryndamere เนี่ยก็ดูอีกฝั่งด้วยว่า ซี ซี เยอะหรือเปล่า หรือว่าถ้าเราเจอทีมที่มี ซี ซี เยอะเนี่ยเราก็อาจจะเล่นเป็นสาย split push ก็ได้นะฮะแต่ว่าถ้าแบบทีมฝั่งตรงข้ามไม่มี ซี ซี เลยเนี่ยเราก็อาจจะออกมา teamfight บ้างนะฮะแบบไล่ตีไล่ตีอย่างเดียวเลย อันนี้ก็สามารถเล่นได้นะฮะ ไอริเลียนะฮะเป็นแชมเปี้ยนทีเด็ดของผมเลยนะชอบเล่นมากนะฮะยืนได้ทั้ง mid lane แล้วก็ top lane นะหรือว่าบางทีอาจจะเจอไปอยู่ในตำแหน่งของ เอ ดี ซี บ้างก็ได้นะฮะไอริเลียเนี่ยเป็นแชมเปี้ยนที่เล่นได้สนุกมากๆนะสำหรับผมเนี่ยแล้วก็เป็นแชมเปี้ยนที่มี ความพิ้วค่อนข้างสูงนะฮะในในเลนเนี่ยค่อนข้างพิ้วถ้ามี minion ด้วยเนี่ยแบบ โบบาโบบาเลยนะแต่ว่าข้อเสียของเขาเลยเนี่ยคือเป็นตัวที่ aggressive มากๆนะซึ่งมันเสี่ยงในการโดน gank นะซึ่งถ้าไอริเลียโดน gank บ่อยๆเนี่ยอาจจะทำให้ damage ของเขา drop ไปนะซึ่งเวลาใน teamfight เนี่ยอาจจะทำ damage ได้น้อยมากๆนะ ไอริเลียนะฮะก็เป็นตัวที่เก่งมากในต้นเกมกลางเกมนะท้ายเกมอาจจะดู drop drop มาหน่อย แต่ว่าไม่ได้ drop มากนะถ้า item เราเยอะพอสมควรนะแต่ว่าช่วงต้นเกมกับกลางเกมเนี่ยเป็นช่วงที่ไอริเลียนี่คือแบบสุดยอดจริงๆนะยกนิ้วให้เลยนิ้วโป้งหรอนิ้วกลาง นะก็เป็นตัวที่ มีความสามารถในการยืนเลนที่ดีมากๆนะผมชอบมากๆ แล้วก็แนะนำนะใครที่อยากจะไต่ rank เนี่ยผมว่ามันเป็นตัวที่ไต่ rank ได้ดีมากๆเลยนะถ้าคุณเล่นแบบ ให้มันพิ้วหน่อยอ่ะเออแบบเล่นบ้างแล้วก็ไปดูใน YouTube บ้างแบบ ไอริเลีย montage อะไรเงี้ยก็สามารถแบบเล่นได้นะดีมากๆ MasterYi นะฮะก็เป็นแชมเปี้ยนป่านะฮะผมว่าเป็นขวัญใจใครหลายๆคนเลยนะเพราะว่าตัวนี้เนี่ยเป็นตัวที่ค่อนข้างเท่นะฮะแล้วก็มีความสามารถในการฟาร์มค่อนข้างสูงนะตอนนี้เนี่ยจะเห็นอยู่ในป่าค่อนข้างบ่อยนะบ่อยกว่าออกมานอกเลน นะก็ มีความสามารถในการฟาร์มนะส่วนเรื่องของการ gank เนี่ยก็ทำได้ไม่เลวนะฮะแล้วก็มี damage ที่ค่อนข้างรุนแรงเหมือนกันนะฮะ มันยากมากที่จะมีใครไปหนึ่งหนึ่งกับเขาเนี่ยเป็นนักดาบตัวเดียวนะที่ผมคิดว่ามันเป็นตัวที่ ถ้าเกิดมากๆแล้วเนี่ยมันยากที่จะหยุดเขามากจริงๆนะเพราะว่าเขาสามารถที่จะเข้า teamfight ได้ถึงแม้ว่าตัวเขาเหมือนจะเข้า teamfight ไม่ได้นะแต่ว่าเป็นตัวที่เข้า teamfight แล้วโหดมากๆนะแค่ได้ kill สัก kill สอง kill เนี่ยทำให้ stack ulti ของเขาเนี่ยมีระยะที่นานขึ้นเนี่ยผมว่าฟันตายทั้งทีมเลยนะสำหรับตัวนี้นะก็เป็นขวัญใจใครหลายๆคนนะแต่ส่วนตัวผมเนี่ยเล่นไม่เป็นนะฮะเคยเล่นบ้างแต่ว่าไม่สามารถที่จะเข้าถึงจิตวิญญาณนักดาบของ MasterYi ได้ ตัวสุดท้ายนะผมยกให้เป็น Yasuo นะเป็นตัว signature ของใครหลายๆคนเลยก็ว่าได้นะฮะเป็นตัวที่ ถูกพบเจอได้บ่อยที่สุดนะบ่อยกว่าหมาอีกนะครับผมว่านะฮะ Yasuo เนี่ยนะเป็นตัวที่เล่นสนุกมีความพิ้วนะฮะแล้วก็เท่อยู่ในตัวนะฮะยิ่งมีมัดเจ็ดด้วยเนี่ยความเท่ยิ่งคูณเข้าไปใหญ่เลยนะฮะ เป็นตัว เอ ดี นะฮะที่มีตำแหน่งเกือบจะครบทุกตำแหน่ง ใหม่นะผมว่าครบทุกตำแหน่งเลยก็ว่าได้นะผมเจอมาครบทุกตำแหน่งแล้วสำหรับนักดาบตัวนี้นะฮะ ก็เป็นตัวที่แนะนำ นะฮะว่าเพลาๆลงหน่อยนะไปเล่นตัวอื่นกันบ้างนะเพราะว่า เจอทุกตานะฮะแล้วก็แต่ละตานี้ก็อือหือ นะบางตาเก่งนี่ก็เก่งแบบ หยุดไม่อยู่นะหยุดเขาไม่อยู่จริงๆแต่บางตานี่ถ้าแบบจัดหนักนี่คือแบบไม่พักเลยนะสำหรับตัวนี้นะฮะก็ แนะนำนะใครที่ยังไม่เคยลองเล่นเนี่ย ก็ก็ลองสักหน่อยนึงนะฮะแล้วแบบคุณจะรู้เลยว่า แม่งสุดจริงๆสำหรับแชมเปี้ยนตัวนี้นะผมไม่รู้จะอธิบายยังไงนะโอเค ก็จบไปแล้วนะฮะสำหรับการจัดอันดับนักดาบนะฮะแล้วก็ผมจากที่ผมดูนะผมคิดว่ามันน่าจะหมดแล้วแหละสำหรับนักดาบจริงๆเนี่ยนะแต่ว่าถ้าลืมแชมเปี้ยนไหนเนี่ยก็ลองคอมเมนต์บอกผมดูได้นะถ้าใครชอบแชมเปี้ยนไหนเนี่ยก็ลองคอมเมนต์บอกผมดูได้นะส่วนตัวผมชอบไอเดียที่สุดเลยนะฮะแล้วก็สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะใครชอบก็ฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยนะส่วนใครมีคอมเมนต์อะไรก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยฮะสวัสดีครับ